ก็สวัสดีครับชาวบอนไซ บ้านๆและก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักงานบอนไซนะครับผม วันนี้ก็จะมา ทำคลิป การเสียบเพมหน้านะครับผม การเสียบเพมหน้าไต้หวัน <coughs> ก็ จะมาเล่า การเลือกยอด ที่เราจะเสียบนะครับผม ที่เราจะเสียบ จะมาเลือกให้เพื่อนๆได้ดูว่า เลือกยังไงยอดของมัน จะให้มัน โตไวแล้วก็ เสียบติดง่ายนะครับผม ในแบบของผม โอเคนะครับผมก็มาสังเกต กันดูเลยนะครับผมว่าต้องเลือกยังไง ถ้าเป็นยอดอย่างนี้นะครับผมนี่ ยอดอย่างนี้ อย่าเอานะครับผมมันโตช้า เพราะว่ามันย่อส่วนให้เราแล้ว อย่างนี้นะครับผม มันจะเล็กมากเลยเนี่ย แบบนี้ มันเล็กมากนะครับผม เราอย่าเอามาเสียบที่ต้นอื่น นี่เราควรเอาอย่างนี้ ถ้าแบบนี้ ยอดแบบนี้นะครับผมเนี่ย ยอดแบบนี้มันก็ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง แต่ก็ อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับผมพอใช้ได้ แต่ถ้าผมไม่เอาแบบนี้ มันเล็กเกินไป มันจะช้าครับผมนี่ ถ้าเราจะเอาเราเอาแบบนี้ นี่ ดูครับผม ดูกิ่ง ของมันนะครับผมกิ่งของมันจะใหญ่มากนะครับผม จะใหญ่มากเนี่ย ดูขนาดจากเมื่อกี้นะครับผม มันใหญ่แบบนี้ ใหญ่แบบนี้เอาได้เลยนะครับผมเห็นเขียว อย่างนี้ เขียวแบบสมบูรณ์เนี่ยเขียวแบบสมบูรณ์ ผมจะเอาเลยนะครับผมดูกิ่งของมัน ใหญ่มาก อันนี้ก็ ผมก็ยังไม่อยากตัดไง ถ้าเราตัดนี่มันจะเบรกเวลาเรา เลี้ยงกิ่ง ดูต้นนี้ มันจะใหญ่ นะครับผม อันนี้มันก็ใหญ่อยู่นะครับผมแต่ มันดูแบบ ไม่สวยเท่าไหร่ นี่ ถ้ากิ่งแบบนี้เนี่ยอย่าเอาเลยนะครับผมอย่าเอา กิ่งมัน เล็กนิดเดียว เล็กเนี่ยมันจะช้านะครับผมมันจะช้า ช้ามากเลย ก็เหมือนดูกับอันนี้ที่ผมเพิ่งเสียบมาใหม่เนี่ย ผมเอากิ่ง เล็กมาเสียบเนี่ย มันจะมีอันนี้ก่อน อันนู้นหลังนะครับผมที่ผม บอกว่าจะเอาเมื่อกี้ อันนู้น อันนี้ก่อนอันนู้นนะครับผม อันนู้นใหญ่ ใหญ่แซงแล้วนะครับผมเนี่ยดูแซงแล้ว อันนี้นิดเดียวเล็กนิดเดียวนะครับผมแต่มันก็รอดนะครับผมแต่มันช้า ช้ามาก นี่ก็เหมือนกับอันนี้ นี่ อันนี้ก่อน อันนี้หลังนะครับผม อันนี้หลังนี่ที่ผมบอกเมื่อกี้ ที่จะเอายอดมัน ผมก็เสียบแล้วก็สังเกตว่ามันอันไหนเร็วกว่า แต่ถ้าเราเอายอดเล็กๆอย่างเงี้ย มาเสียบมันช้านะครับผมเนี่ยดู อันนี้ก่อนอันนี้หลังอันหลังเนี่ยใหญ่กว่าแล้ว ใหญ่มากแล้วเนี่ย นี่ใหญ่ ใหญ่มากเลย เวลาจะเลือก เสียบนะครับผมเวลาจะเลือกเสียบเนี่ยดู อันนี้ เนี่ยดู อันนี้ อันที่ผมจะเอาเสียบเมื่อกี้ ก่อนอันนี้หลังนะครับผมอันนี้หลัง อันนี้หลังนี่ดู จะแซงของอันนู้นแล้ว <laughs> เราต้องเลือกยอดให้ ใหญ่นะครับผมให้สมบูรณ์ที่สุด ยอดของมัน ใหญ่มาก ใหญ่ๆอันนี้ ถ้าเราตัด มันไม่ดีนะครับผมตัดเนี่ยมันจะหยุดทันที ก็ต้องปล่อยแล้วก็เข้าลวด แล้วก็ปล่อยให้กิ่งมันใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยตัด กันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ดูใหญ่นะครับผม ใหญ่มาก เราก็มาเอายอดอย่างนี้นะครับผมเนี่ยดู เดี๋ยวผมต้องเลือกก่อนเสียดายเหมือนกันว่าจะตัดมันเนี่ยโอ้โห ตัดปุ๊บมันจะเบรกทันทีนะครับผม เนี่ยถ้ายอดเห็นเล็กๆอย่างนี้อย่าเอานะครับผม อย่าเอาเลยนะครับผมมันเสียเวลา เสียบมันก็โตช้า ดู ที่ผมเสียบทุกกิ่ง ใหญ่ อันนี้เสียบทุกกิ่ง ยังมีอีกเยอะ <laughs> นู่นอยู่ข้างหลัง นี่เพมหน้า <laughs> เต็ม เพมหน้าเพมหน้า อันนี้เพมหน้า <laughs> ยังมีอีกเยอะเลยนะครับผม <laughs> เยอะเลย โอเค งั้นมาดูการเสียบกันเลย เดี๋ยวผมจะเลือกยอดก่อน เสียดายเหมือนกัน จะตัด แต่ก็ เพื่อนๆอยากดู มันก็หลายอาทิตย์ 1 เดือนแล้วมั้ง เพื่อนๆที่อยากดูการเสียบแบบผม โอเคครับผม เดี๋ยวจะเลือกยอดแล้วก็มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดู ว่ายอดของมันจะเอาแบบไหนยังไงนะครับผม โอเค มาดูกันเลย ก็ โอเค เลือกยอด เรียบร้อยแล้วนะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมจะมาบอก ทุกอย่างที่ผม ศึกษากับเพมหน้านะครับผม มันจะมี แบบไหนยังไงนะครับผม เนี่ย เหนื่อย อ่ะมาดูอันแรกกันเลย อันนี้อย่า เอาเลยนะครับผมถ้าเสียบเนี่ย มันจะไม่ใหญ่แล้วนะครับผมมันจะไม่ใหญ่ เนี่ยถ้าเป็นใบอย่างนี้ ใบเล็กอย่างนี้แล้วก็ยอดของมันเขียว เขียวแบบนี้ มันจะไม่ใหญ่ นี่นะครับผม ถ้าเราเอายอดนี่มันจะไม่ใหญ่ มันจะอยู่แบบเดิมมันจะงอกมายาวแบบนี้ ยาวแบบที่เราตัดนะครับผม มันจะโตช้ามาก โอเคก็เสร็จไปอันหนึ่ง มาแบบพูดเร็วๆกันเลย <laughs> แบบที่สอง ก็ มันก็ใหญ่กว่าของนี้นะครับผม แต่ดูลักษณะกิ่งของมัน มันจะไม่อ้วนมันจะไม่อ้วนนะครับผมมันจะไม่อ้วน ถ้าเราจะเสียบมันก็เสียบติด แต่มันจะโตช้านะครับผม มันจะโตช้านะครับผม มาดูแบบที่3แบบที่3ก็ ดูใบก็ใหญ่ใหญ่มากนะครับผมใหญ่ ใหญ่พอสมควร ดูจากเมื่อกี้นะครับผมเมื่อกี้ใบของมันก็เล็กกว่าเมื่อกี้ แต่กิ่งของมันดู มันจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเราเอากิ่งนี้มาเสียบ มันก็รอดเหมือนกันแต่มันจะโตช้าเหมือนกัน นะครับผม ก็มาดูอันที่4ที่เราจะเสียบนี่ดู มันจะต่างกันเลยนะครับผม อันนี้ สวยเลยแหละถ้าเสียบเนี่ยมันจะเขียว เขียวนะครับผมมันจะใหญ่ด้วยนะครับผม ดูยอดของมันก็เขียวสมบูรณ์ดี นี่ดู อันนี้กับอันนี้ มันจะดูแตกต่างกันเลยนะครับผม กิ่งของมัน มันจะต่างกันเลย ถ้าเพื่อนๆจะเสียบก็จะตามแบบผมนะผมก็เอาแบบนี้ แบบใหญ่ กิ่งมันใหญ่แล้วก็ มันจะมีน้ำเยอะข้างใน มันจะมีน้ำแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีน้ำนะครับผมมันจะมี เหมือนกับอะไรไส้ของมันสีขาวๆมันจะขึ้น อะไรขึ้นเป็นไม้แล้วนะครับผมอันนี้มันจะ เขียวสด นะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูว่ามันมีน้ำแค่ไหนนะครับผม ปุ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันไม่เข้ามือเดียวด้วย นี่ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะแหวกให้ดู นี่ดู มันจะเขียวข้างในเลยมันจะมีน้ำเยอะนะครับผมน้ำของมัน ติดก็ติดง่ายนะครับผมติดก็ติดง่าย โอเคงั้นมาดูการเสียบต้นนี้กันเลย <coughs> ต้นนี้ผมก็เสียบไปแล้วนะครับผม เสียบไปแล้ว ดูต่อโอ้โหต่อเก่าแก่มาก เพื่อนๆน่าจะสนใจแน่นอนเอ๊ะมันรอดตรงไหนยังไงเนี่ย <laughs> มันมีแค่เซลล์เดียวนะครับผมอยู่ด้านหลังเซลล์เดียว เนี่ยเซลล์ของมันนิดเดียว นิดเดียวจริงๆอันนี้มันก็ตายฝั่งนี้ มันจะรอดตรงนี้อันเดียวเส้นเดียวแล้วก็มันจะใหญ่ข้างบน มันจะแผ่ เนื้อเยื่อของมัน โอ้โหสุดยอดตัวนี้ เป็นไม้ใต้ดิน อันนี้ก็ทาซากเรียบร้อยแล้ว โอเคมาดูกันเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลามันก็เลยเวลาเยอะแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่าถ้าเข้าใจยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยถ้าไม่เข้าใจก็ บอกกันด้วยถ้า อยากสอบถามในเฟซก็ เฟซผมก็ชื่อใจเธอรู้ดีนะครับผม ใจเธอรู้ดี โอเคครับผมมาดูกันเลย โอเคก็ ตรงนี้เนี่ย เมื่อก่อนมันจะเป็นรากนะครับผมมันจะเป็นราก แต่ผมเสียบมา หลายรอบแล้ว เป็นไง เห็นแต่ฟัน ตรงนี้ผมก็เสียบ หลายรอบแล้วแต่มันไม่ติดนะครับผมมันไม่ติดเพราะว่ามันจะเป็นราก เนื้อของมันเหมือนกับมันจะเป็นรากเนี่ยมัน เวลามันจะเลี้ยงต้นมันก็ขึ้นมาเลือดของมัน ผมก็เสียบมาหลายรอบแล้วแต่ว่ามันไม่ติดสักทีแต่อันนี้ ที่ผมจะเสียบใหม่ก็เพราะว่า รากของมันจะเปลี่ยน เส้นทาง รากของมันจะอยู่มันจะเปลี่ยนเลือดของมัน ให้มันเป็นโตตรงนี้นะครับผมพอเข้าใจแล้วเปล่า อันนี้ก็เพราะว่าผมจะเสียบเนี่ย มันจะดูเนื้อเยื่อของมันจะหุ้มแล้วเพราะว่ามันเปลี่ยนเส้นทางนะครับผม ผมก็จะมาลองเสียบตรงนี้ดูนะครับผมอีกรอบหนึ่ง ผมเสียบมาตรงนี้ก็ประมาณ3รอบ4รอบได้แล้วมั้ง3รอบ4รอบได้แล้วตรงนี้ วันนี้ก็จะมาทดลองอีกครั้งหนึ่งถ้ามันไม่ติดเราก็ต้องเปลี่ยนแผน นะครับผมถ้าเปลี่ยนแผนเนี่ย เราเอาต้น ที่เรา อะไรปักชำ แล้วก็เราก็มาเลี้ยงในนี้แล้วก็ มาแปะตรงนี้ มันก็ อีกวิธีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผมลองกันเลย เราก็ มาผ่าเป็น2ซีกนะครับผม โอเคก็ผ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราให้ถึงแกนของมันนะครับผม ที่เราผ่าเนี่ยเราจะต้องถึงแกนของมัน แล้วก็เวลาเราจะเสียบก็เอาออกเลยใบนะครับผมเนี่ยดูผมตัดเมื่อกี้เองมันจะเหี่ยวแล้วเนี่ย <laughs> มันเหี่ยวแล้วนะครับผม ปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เอาออกให้หมด ปุ๊บโอเคก็จะมีใบที่ยอดอย่างเดียวนะครับผมใบที่ยอดอย่างเดียว แล้วก็ตรงนี้เราก็เอาออกกันก่อนเลยโอเค อย่างนี้นะครับผม ที่ผมจะเสียบ คุณจะเอา 1 2 3 4 ตากับยอดสุดนะครับผมที่ผมเอา ตอนนี้นะครับผมผมก็จะมาผ่า แบบนี้ ชุบ นี่ดู มันจะมีเนื้อมันจะมีน้ำข้างในนะครับผมนี่ดูเขียวๆนะครับผม เห็นชัดเจนนะครับผมชัดเจน แล้วก็เรามาผ่าอีกด้านหลังหนึ่ง ชุบ ชุบแล้วก็ตัดหัวนิดนึงโอเค โอเคเนี่ย ก็จะมีสองฝั่งนะครับผม กับฝั่งนี้โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมเอา4ตานะครับผม1แล้วก็2แล้วก็3 4กับยอดนะครับผม เราก็มาเสียบกันเลย โอเค ก็เอา ถ้าใครมีปัตเตอร์ หรืออะไรที่มามัดก็มัดก็ได้นะครับผมมัดได้ทุกอย่าง แต่ผมชอบใส่ สายพลาสติกอะไรเนี่ยสายพลาสติก <laughs> สายพลาสติกนะครับผม ผมก็จะเปิดอย่างนี้ เปิดแบบนี้ให้มันใหญ่ แล้วก็มามัดกันเลย ชุบ เราก็เอาถุงนะครับผมถุงก็มา คุมให้มันนะครับผมคุม เราก็เอาถุงมาคุม จุบ เอา เชือกมามัดอีกทีหนึ่ง โอเค ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับผม จะเอามาให้ดูใกล้ๆกัน โอเค นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ที่เราจะเสียบนะ เราเสียบเสร็จเราก็ไปวางที่ร่มนะครับผม วางที่ร่มให้มันแตก ใบมาใหม่ เนี่ยใบที่เราเก็บมา เนี่ยใบที่เราเก็บมาตั้งแต่แรกมันจะมี1ใบ พอใบอันนี้มันเปิดกว้างแล้วก็มันจะใหญ่ เราก็ ถอดใบ ถอดถุงได้เลยนะครับผม ถอดถุงได้เลย สังเกตง่ายๆก็ เวลาเราเสียบ มันจะแตกใบมาใหม่เนี่ย เราแสดงว่ามันติดแล้วนะครับผม แต่ถ้ามันยังไม่แตกใบมาเนี่ย มันยังไม่ติดนะครับผม มันจะอยู่แบบเดิมเนี่ย มันยังไม่ติด ก็ประมาณที่ผมสังเกตมา ประมาณ2อาทิตย์ 3อาทิตย์ ประมาณเกือบเดือน เกือบเดือนนะครับผม เกือบเดือน มันก็น่าจะเห็นผลแล้วนะครับผม ถ้าเรา เสียบเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปวางที่ร่มได้เลย เวลาเราวางถุงเนี่ย ให้ ยอดเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง อย่าไปแตะกับ อะไรอะกับถุงนะครับผม เพราะว่ามันจะ เวลามันมีน้ำข้างใน มันจะมี อะไรอะละอองน้ำอะไรเนี่ย มันจะไป ทำร้ายกิ่ง ที่เราเสียบ มันจะเน่าได้ เราก็ต้องวางให้มันอยู่ตรงกลางของถุงนะครับผม ถ้าใครไม่มีที่ร่มบ้านใครที่เสียบก็ไม่มีที่ร่มนะครับผม ผมแนะนำว่าเอาผ้า มาคลุม หรือ เอา กระดาษ ทำเป็นกล่อง แล้วก็มาใส่มาคลุมมัน อย่าให้มันโดนแดด ถ้ามันโดนแดดเนี่ยมันจะเหี่ยวได้เลยนะครับผมมันร้อน แล้วก็มันจะสะสมร้อนข้างในนะครับผม โอเคพอเข้าใจแล้วเปล่าที่ผมบอกเนี่ย โอเคนะครับผม ก็จะมาลองครับผมต้นตรงนี้มัน เสียบยากนิดนึงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นรากตรงนี้นะครับผม ผมก็เสียบมาหลายรอบแล้ว <laughs> มันไม่ติด เพราะว่ามันคือรากแล้วก็ น้ำเลี้ยงของมันมันจะส่งข้างบน เรามาเสียบข้างล่าง น้ำเลี้ยงของมันมันจะไม่เลี้ยงมาฝั่งนี้ เราก็ต้องปลูกให้มันรอดซะก่อนผมก็เพิ่งศึกษามา <laughs> ปลูกให้มันรอดแล้วก็มันจะพลิก เนื้อ แล้วก็ อะไรเลือดเนื้อของมันมันจะเปลี่ยนทิศทางเลย เวลามันรอดจากข้างล่าง มันจะเปลี่ยนทิศทาง แต่วันนี้ผมดูมัน จะอมไม้ของมันอยู่แหละก็เลยมาเสียบอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ก็ อะไรอะ ยอดไม่มีด้วยไง ผมก็ตัดไปเมื่อกี้โอ้เสียดายมากเลยตัดไป ถ้าเพื่อนๆเสียบติดเนี่ย ก็ต้องปล่อยก่อนนะครับผมปล่อยให้มันใหญ่ ปล่อยให้มันใหญ่อย่าเพิ่งไปตัดมัน ดูแบบผมเมื่อกี้ ดูแบบผมเนี่ยอันเนี้ย ผมก็จะปล่อยอย่างนี้เข้าลวด นิดนึง ขึ้นโครงสร้างให้มัน แล้วก็ปล่อยเลย อย่าเพิ่งไปตัดมันมันจะเบรก มันจะไม่ใหญ่นะครับผม ช่วงนี้ก็ เสียดายจะตัดยอดเนี่ย ยอดมันตัดไม่ได้ กลัวว่าต้นมันจะเบรกผมก็จะเลี้ยงกิ่งไง ดูจากขนาดต้นนี้นะครับผม ตอนแรกผมก็ศึกษาไปศึกษามาก็ทดลองตัดยอดของมัน เนี่ยดู มันช้ามาก ช้ากว่าต้นนู้นอีก ต้นนู้น โอ้โหต้นนู้นกับต้นนี้เนี่ย มัน ต่างกันเลยอันนี้มันจะ ขึ้นเนื้อไม้แหละอันนู้นยังไม่ขึ้นแต่มันใหญ่ โอ้โหเสียดายไปตัดมัน โอเคนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเข้าใจยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยถ้าไม่เข้าใจยังไง ก็บอกกันด้วยนะครับผม ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม กดแชร์ให้ กำลังใจให้ผมด้วย นะครับผมโอเค ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมก็ สวัสดี ครับผม